สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม คืนนี้ยังมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองอีกคู่หนึ่งนะครับทีมชนะก็จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศสองทีมใหญ่ครับบิ๊กแมตช์อีกนัดหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเรอัลมาดริด
ทีเด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
แชมป์เก่ารายการนี้ นะครับนัดแรกเจอกันที่เบอร์นาเบลนะครับถิ่นของราชันชุดขาวเจ้าถิ่นนำไปก่อนจากวินิซิอุสจูเนียร์ในช่วงครึ่งแรกนาทีที่สามสิบหกแต่ว่าหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเศษๆเดบรอยก็ตีเสมอให้กับทีมเรือใบสีฟ้าได้ทำให้ยังมองไม่ออกคาดเดายากว่าทีมไหนจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับเป๊ปเองต้องการพาทีมเป็นแชมป์ครั้งแรกนะครับในการคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากเคยเข้าชิงแล้วก็อกหักมาแล้วส่วนอันเชลติก็ต้องการทำสถิติให้มาดริดป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับเป็นแชมป์รายการนี้ก็สูงสุดของทวีปยุโรปอยู่แล้วนะครับเวลานี้ในลีกแมนซิตี้ก็ลุ้นแชมป์เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับสามสิบห้านัดมีแปดสิบห้าคะแนนนำอาร์เซนอลสี่คะแนนแล้วก็แข่งน้อยกว่าโอกาสเป็นแชมป์สูงมากขณะที่เรอัลมาดริดยกแชมป์ให้กับบาร์เซโลนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าบาร์ซ่ามีคะแนนนำถึงสิบสี่แต้มแล้วก็เหลืออีกสี่นัดสี่นัดถ้ามาดริดชนะทั้งหมดจะได้สิบสองคะแนนก็ไม่ทันดังนั้นทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็เป็นแชมป์ลาลิกาสเปนไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดริดต้องมามุ่งรายการนี้เป็นพิเศษหลังจากที่ได้แชมป์ไปก่อนหน้านี้แชมป์ฟุตบอลถ้วย นะครับนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ยังคับคั่งในทีมทั้งสองทีม นะครับแมนซิตี้หลังจากที่เสมอเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วมาเล่นในลีกก็บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันขาดลอยสามต่อศูนย์ส่วนมาดริดเองก็เฉือนชนะเกตาเฟ่หนึ่งต่อศูนย์นะครับก็น่าจะเป็นอีกนัดหนึ่งที่เกมสนุกแล้วก็เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับนัดที่แล้วนี่ได้รับความชื่นชมมากว่าเล่นกันสนุกสมกับเป็นทีมระดับหัวแถวของทวีปนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันผลงานของผู้เล่นผลงานของทีมโดยเฉพาะผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชก็ยอดเยี่ยมนะครับทั้งเป๊ปทั้งอันเชลติสู้กันว่าออกได้สามทางเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแมนซิตี้จะมีตัวเลือกแล้วก็มีตัวสำรองที่สามารถลงไปพลิกเกมดูจะมากกว่าทางฝั่งของเรอัลมาดริดแถมกองเชียร์ก็เข้ามาลุ้นเข้ามาให้กำลังใจมากนะครับเป้าหมายก็คือสามแชมป์รายการนี้รวมทั้ง เอฟ เอ คัพที่จะชิงกับแมนยูไนเต็ดช่วงต้นเดือนหน้านะครับมองไปที่โอกาสเสมอก็ยังมี นะครับแต่ว่าการไปเป็นทีมเยือนแล้วเสมอของแมนซิตี้น่าจะมีความได้เปรียบอยู่เล็กน้อยเพราะว่าบุกไปเสมอถึงถิ่นของราชันชุดขาวนะครับแนวรุกของแมนซิตี้ที่นำโดยฮาลันนะครับเออร์ลิงฮาลันก็ยังฝากความหวังไว้ได้รวมทั้งตรงกลางที่ทำประตูได้ทั้งเดบรอยทั้งกุนโดกันทั้งเบรนาร์โดซิลวานะครับฟิลโฟเดนก็อาจจะลงมาพลิกเกมได้ถ้าหากว่ากริลิชยังไม่พร้อมยังไม่สมบูรณ์นะครับขณะที่ทางมาดริดเองก็มีวินิซิอุสจูเนียร์ที่เป็นตัวอันตรายรวมทั้งเบนเซม่าที่ก็พร้อมทำประตูได้ตลอดเวลามองไปที่เกมสูสีมากครับมีโอกาสมีจังหวะทำประตูได้แทบไม่แตกต่างกันเลยแต่ว่าแมนซิตี้น่าจะคุมเกมบุกได้มากกว่าและสุดท้ายแล้วเป็นฝ่ายชนะได้เป็นเจ้าถิ่นนะครับชนะแล้วผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จสำหรับทีมเรือใบสีฟ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ